สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสองฮวงจุ้ยครับ การดูฮวงจุ้ยนะ ซินแสฮวงจุ้ยนะเขาต้องเป็น八字ด้วย ถึงดูว่าดวงคนคนนี้นะ เราต้องเสริมดวงเขาอย่างไง เพราะฉะนั้นก็ต้อง 八字ก็ต้องอ่านเป็น เช่นดวงคนนี้ ดวงคนนี้เป็นนี่เป็นธาตุน้ำ เกิดดูฤดูกลางเป็นสูเป็นธาตุดิน แล้วก็มียังมีธาตุดินอีกหนึ่งสองสามสี่สี่ตัว บวกกับถังดึงก็เป็นห้าตัว ธาตุดินพิฆาตน้ำ ของจีนก็เรียกว่ากัวสว กัวสวมากเกินไป กัวสวมากเกินไปก็ต้องมีอิง แล้วก็สวอิงเชียงแซ แต่สวมากเกินไปอิงตัวเดียว รับไม่ไหว เนี่ยลูกค้าคนนี้นะ ตั้งแต่อากง พ่อแม่เป็น八字เหมือนกัน แต่พ่อเสียแล้วแต่แม่ก็ยังเป็น八字นะ แม่ยังก็บอกว่า โอ้ลูกเขานะสวอิงเชียงแซนะ สวอิงเชียงแซเขาบอกว่าใช่สวอิงเชียงแซถูก ว่าจะเจ้ลือทำไมเก่งอ่ะที่บอกว่า ตั้งแต่พ่อสามีก็ ดู八字เป็นสามีก็เป็นเขาก็เป็น แล้วเขาเนี่ย เนี่ยมีซื้อปฏิทินเหมือนกันตั้งทุกปีนะ <laughs> มีความรู้นะ เอ่งซิงถ้าสำคัญก็เป็นตัวแกเป็นอิง ว่าสวอิงเชียงแสถ้าแต่ตัวเดียวนะจะมาไทยแท้นี่นะ ไทยแท้ไม่ทาง เพราะเราต้องเสริม เราต้องเสริมเขาแต่โชคดี เขาได้บ้างเนี่ยหลังบ้างเป็นแก แกก็ส่งเสริมธาตุทองนะ ผมบอกว่า ยังต้องเจาะหน้าต่าง เจาะหน้าต่างให้ดูตัวโตซิงตัวหนึ่ง แกเสร็จก็ตัวโตซิง เพราะตัวโตซิงตัวนี้นะ เป็นธาตุทอง มาเป็นล็อกของแก เป็นขาของแกเพราะคุณอยู่ขั้นบนแค่ตัวเดียว คุณต้องเสริมให้ข้างล่างตัวซิงอันนี้หน่อย เพราะว่าเปิดหน้าต่างอันนี้นะ คุณต้องเปิด24 ชั่วโมง จนกว่าฝนตกคุณก็ปิด ถ้าไม่ฝนตกนะคุณก็ต้องปิด ตั้งแต่ เขาเป็นห้องแถวสามชั้นผมบอกว่า สองชั้นสองชั้นสาม ชั้นล่าง ตำแหน่งนี้ ต้องเปิดหน้าต่าง ให้ลมเข้าจากตัวโตซิง ครับอันนี้เรียกว่า八字ฮวงจุ้ยครับ